การประกาศเครื่องเป็น Domain Controller ใหม่นะครับ เราสามารถทำได้โดยนะครับไปใช้ Manage Your Server แต่ก่อนที่จะเซตตรงนี้ผมคลิกที่ปุ่ม Start แล้วเข้าไปที่ Control Panel นะฮะใน Control Panel ก็จะมีค่า Setting ผมจะต้อง set Network ก่อน ผมไปที่ Network Connection แล้วก็ไปเลือก Local Area Connection ไปคลิกที่ Property ในอะไรครับ Local Area Connection Status Property แล้วก็เราก็เข้าไปที่ Internet Protocol นะครับ ดับเบิลคลิกขึ้นมา เราจะ point DNS นะครับไปไว้ที่เครื่องของเราเองนะฮะ เพราะว่าในที่นี้เราเป็นเจ้าของ Domain นะครับ ผมจะประกาศเป็นเครื่อง Domain Controller ใน Domain แรกนั่นเอง คลิกที่โอเค คลิกที่โอเค เมื่อเสร็จเรียบร้อยคลิกที่ปุ่ม close ไปครับ คราวนี้เราก็เริ่มมาทำการเลยครับกำหนดบทบาทของเครื่องโดยคลิกที่ add or remove a role ครับ จะปรากฏ preliminary step นะครับ เราคลิกที่ปุ่ม next ถัดไป มีการตรวจสอบ operating system version information นะครับ ข้อมูลต่างๆ ซึ่งในหัวข้อนี้เราจะเลือก Domain Controller ใน Active Directory เมื่อเลือกเสร็จเรียบร้อยเราก็คลิกที่ปุ่ม next ครับ จะมีการรัน Active Directory Installation Wizard นะครับ ซึ่งเมื่อเราคลิกที่ปุ่ม next ก็จะปรากฏหน้าจอของ Active Directory Installation Wizard เราก็คลิกที่ปุ่ม next ถัดไปครับ ในที่นี้คุณจะพบว่า Domain Controller จะต้องเข้าใช้งานร่วมกับอะไรครับ Windows 95 หรือ Windows NT 4 ที่มี Service ก่อน Service Pack 3 นะฮะ เพราะตรงนี้ก็ต้องรู้เรื่องของ Security เขาก็จะมีข้อความแจ้งคุณสามารถที่จะดูข้อมูลได้ เราคลิกที่ปุ่ม next ถัดไป ใน Domain Controller Type เราต้องการที่จะสร้างเป็นอะไรครับ Domain Controller ใหม่ใน New Domain แต่ถ้าเกิดคุณมี Domain อยู่แล้ว คุณอาจจะตั้ง Domain Controller เป็นผู้ช่วยก็เลือกรายการ Additional นั่นเอง เราคลิกที่ปุ่ม next นะครับ เราต้องการ create a new นะครับ ในนี้ new อะไรครับ new domain ทั้งหมดนะครับ เพียงแต่อันแรกคือ new forest ก็คือสร้าง root ใหม่ตั้งแต่ต้นเลยนะครับ อันที่ 2 คืออะไรครับ เข้าไปต่อเป็น Domain ลูกจาก Domain ที่มีอยู่ อันที่ 3 คือสร้าง root ใหม่นะครับ แต่เป็นสร้าง domain tree ใน forest ที่มีอยู่นะครับ ก็คืออยู่ใน forest เดียวกันหมดนั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นเราเลือกรายการแรกนะครับ คือ new a forest คลิกที่ปุ่ม next เรากำหนดชื่อของอะไรครับ ของ DNS name แล้วคลิกที่ปุ่ม next ถัดไปครับ ผมตั้งชื่อว่า classroom.com ในตัวของ Active Directory Installation Wizard จะสร้าง NetBIOS Domain Name เพื่อให้ earlier version นะครับ หรือ Windows version ก่อนๆ สามารถติดต่อได้ ซึ่งจะเอาชื่อด้านซ้ายสุดของอะไรครับ ของ Domain Name มาใช้ เราคลิกที่ปุ่ม next ใน Database แล้วก็ในตัวของ log file จะเก็บไว้ใน NTDS นะครับ ซึ่งเราเก็บไว้ที่เดียวกัน เราสามารถแยกเก็บได้นะครับ เราคลิกที่ปุ่ม next ถัดไป ถัดไปนะครับก็คือตำแหน่ง ตำแหน่งที่เก็บนะครับใช้ในการ replicate ซึ่งจะต้องเป็น NTFS เท่านั้น เราเก็บไว้อยู่ใน sys volume เราคลิกที่ปุ่ม next ครับ จะพบว่าใน diagnostic นะครับ result เราจะพบข้อความที่ตรวจสอบนะครับ ซึ่งเราจะเห็นว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดในเรื่องของ AD ก็คือ DNS มีการตรวจสอบแล้วพบว่า classroom.com นี้ยังไม่มีนะครับ เขาก็เลยถามว่าคุณต้องการติดตั้ง DNS ในเครื่องของคุณหรือไม่นะครับ หรือคุณจะแก้ปัญหาโดยที่ไปเช็ค DNS ของคุณเอง หรือคุณบอกว่าเดี๋ยวอะไรครับ จะจัดการทีหลังในรายการสุดท้าย ผมเลือกรายการที่ 2 นะครับ แล้วคลิกที่ปุ่ม next ถัดไป เราสามารถที่จะให้ permission compatibility กับอะไรครับ Windows ก่อน Windows 2000 ได้นะครับ หรือคุณจะ support เฉพาะอะไรครับ Windows 2000 รวมถึง 2003 เราคลิกที่ปุ่ม next ในกรณีที่คุณต้องการที่จะอะไรครับ กู้คืน คุณสามารถที่จะใช้ password ของ Directory Restore Mode ได้นะครับ แต่ตรงนี้คุณต้องจำไว้ดีๆนะครับ ใช้ในการซ่อม Database เราก็คลิกที่ปุ่ม next ถัดไป จะได้หน้าจอสรุปข้อมูลต่างๆ ที่คุณกำหนดไว้เมื่อตอน Wizard แล้วเราก็คลิกที่ปุ่ม next ครับ ที่เหลือคือรอให้ Active Directory Installation Wizard จัดการ จะเห็นว่าในที่นี้ก็เริ่มตั้งแต่การอะไรครับ configure Domain Controller เข้าไปใน host เป็น host ของ Active Directory ก็มี Domain Controller ก็จะมีการสร้างอะไรครับ Directories Partition นะครับ ก็จะมีการใช้ X500 Object ต่างๆ ตามโครงสร้างนะครับ ก็คือ CN ย่อมาจาก Common Name แล้วก็จะมี Path ต่างๆ DC คือ Domain Controller นะครับ แล้วเราก็จะมี Object อยู่ด้วยกันที่ถูกสร้างพันกว่า Object นั่นเอง จนทั้งสร้างเสร็จนะฮะ หลังจากนั้นก็มีการสร้าง User Group แล้วก็ Computer Object การ Configure Service ต่างๆนะฮะ Service ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของตัว Next Logon หรือ Local Security Authentication นะครับ LSA แล้วก็มีการ Set Computer Name ใน DNS ครับ หลังจากนั้นก็มีการเลยครับกำหนดค่าของ Registry Key Set Security ต่างๆ ในระบบก็จะมีการสร้างเขาเรียกว่า SID Secure Identification นะครับ แล้วก็มีการเซตนะครับในเรื่องของตัว Registry แล้วก็การจัดการเกี่ยวกับไฟล์ ในที่นี้ก็จะมีการเซตเกี่ยวกับ W32 times มีการเซตเกี่ยวกับค่าของ Registry ตอนนี้เข้าไปสู่การบริการอะไรครับ Configure ของ DNS ซึ่งในขั้นตอนนี้ก็จะมีการ Copy Source DNS จากแผ่น CD-ROM เพราะต้องติดตั้ง DNS ไปด้วย ถ้าเกิดติดตั้งอยู่แล้ว ก็จะมีการปรับเปลี่ยนเพิ่มเติมนั่นเอง โอเคนะครับ เสร็จสิ้นแล้วก็คลิกที่ปุ่ม Finish เราต้อง Restart เครื่องนะครับ ผมคลิกที่ Restart Now แล้วก็ Restart ขึ้นมาเป็น Windows 2000 แต่คราวนี้เป็น Domain Controller แล้ว เมื่อบูตขึ้นมาเสร็จเรียบร้อยนะครับ เราก็กด Ctrl Alternate Delete เพื่อ Log on ใส่รหัสผ่านให้ถูกต้องนะฮะ Enter เมื่อใส่ถูกต้องแล้วก็ log on เข้าไป เราจะได้เข้าไปสู่หน้าจอของอะไรครับ Configure your server wizard ซึ่งเรารับทราบข้อมูลแล้วนะครับว่าเซิร์ฟเวอร์นี้เป็น Domain Controller เรียบร้อย คลิกที่ปุ่ม Finish ครับ